สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Encanto' Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้ปุ๋ยจะพาเพื่อนๆมาซื้อ Apple Cider Vinegar นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เราไปที่ Top Supermarket ซื้อ Apple Cider Vinegar ที่ Top Super นะคะ ก็จะมีหลายแบรนด์ให้เราเลือกมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ Top Super
การเลือกซื้อ Apple Cider Vinegar หรือว่าน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลเพื่อใช้ในการทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เราจะมีวิธีการในการเลือกซื้ออยู่ ห้า ข้อง่ายๆด้วยกัน หนึ่งนะคะ เราจะเลือกที่เป็นแบบไม่ผ่านการกรอง เพราะว่าจุลินทรีย์หรือโปรไบโอติกจะยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ สอง เลือกแบบ raw นะคะ ไม่ผ่านความร้อนหรือทำให้สุก หมักอย่างไรก็ทานอย่างนั้น เพราะความร้อนจะไปทำลายโปรไบโอติก สาม ขวดบรรจุคงทนไม่เสี่ยงต่อการระเบิด ถ้าทึบแสงได้จะดีมาก เพราะเชื้อจุลินทรีย์จะไวต่อแสงแดด สี่ ยังคงเห็นมีตะกอนค้างอยู่ และ ห้า เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ดูที่เครื่องหมายออร์แกนิกหรือสัญลักษณ์บ่งบอก สำหรับตัวนี้นะคะเป็นของ Happy Made นะคะ ซึ่ง Happy Made เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก แล้วก็ดูตรงฉลากข้างบนนะคะ ซึ่งก็จะมีระบุไว้ด้วยนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ raw นะคะ เป็น unfiltered แล้วก็ออร์แกนิก ก็คือได้ตรงตามที่เรากำลังมองหาอยู่นะคะ ขวดของเขาก็เป็นขวดแก้วนะคะ คงทนไม่เสี่ยงต่อการระเบิด แล้วมาดูนะคะ ตัวน้ำ ACV หรือว่า Apple Cider Vinegar ขุ่นนะคะ มีตะกอนข้างในจะเห็นเป็นเส้นใยหรือว่าเยื่อเล็กๆเล็กๆอยู่ข้างใน เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ผ่านการกรองนะคะ ซึ่งของ Happy Made เนี่ยเขาจะมีเอกสารกำกับให้เราด้วยนะคะ จะพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของ Apple Cider Vinegar หรือว่า ACV นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วยระบบย่อยอาหาร ช่วยดูดซึมอาหาร ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินนะคะ รักษาอาการเจ็บคอได้ด้วย ลดไข้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องของประโยชน์ของ ACV นะคะ ปุ๋ยได้ทำคลิปคลิปหนึ่งไว้ สามารถไป ชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ซึ่งปุ๋ยก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย ซึ่งในนี้นะคะก็มีระบุไว้ด้วยเรื่องของ Organic Concept ของผลิตภัณฑ์ของ Happy Made นะคะ ว่าเขาไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลง สารเคมีต่างๆนะคะ แล้วก็หมักในถังไม้โอ๊กกระบวนการตามกรรมวิธีธรรมชาติทั้งหมด และขวดนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Heinz นะคะ ซึ่ง Heinz ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีให้เราเลือกค่อนข้างจะหลายแบรนด์นะคะใน Top Market ทั้ง Heinz My Choice Happy Made แล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก เอ่อ เอส แอนด์ ดับเบิลยู นะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบรนด์ หลายราคา แล้วก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้ปรุงอาหาร ก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะคะ ตามที่เราต้องการ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคน ได้นำไปใช้ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ Apple Cider Vinegar หรือว่าน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ